ศาสนาสากล คือ ศาสนาที่มีผู้นับถือเป็นจำนวนมาก และกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของโลก ประกอบด้วยศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประเภทอเทวนิยม คือ การไม่นับถือพระเจ้า ถิ่นกำเนิดประเทศอินเดีย ศาสดา พระพุทธเจ้า คัมภีร์ พระไตรปิฎก ความหมายของชื่อ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน จุดมุ่งหมายสูงสุด นิพพาน ศาสนสถาน วัด แบ่งออกเป็นสองนิกายใหญ่ ๆ คือ นิกายเถรวาท และนิกายมหายาน ศาสนาคริสต์ เป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยม พระเจ้าพระยะโฮวา ถิ่นกำเนิดประเทศอิสราเอล ศาสดา พระเยซู ความหมายของชื่อ ผู้ได้รับการเจิม จุดมุ่งหมายสูงสุด การเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้า ศาสนสถาน โบสถ์ คัมภีร์ ไบเบิล นิกายแบ่งออกเป็นสามนิกายใหญ่ ๆ คือ นิกายโรมันคาทอลิก นิกายโปรเตสแตนต์ และนิกายออร์โธดอกซ์ ศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยม พระเจ้าพระอัลเลาะห์ ถิ่นกำเนิด ซาอุดีอาระเบีย ศาสดา นบีมูฮัมมัด ความหมายของชื่อ สันติ การนอบน้อม จุดมุ่งหมายสูงสุด การเข้าถึงพระอัลเลาะห์ คัมภีร์ อัลกุรอาน ศาสนสถาน มัสยิด ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาประเภทพหุเทวนิยม พระเจ้าพระตรีมูรติ ถิ่นกำเนิดประเทศอินเดีย ศาสดา ไม่ปรากฏ คัมภีร์ พระเวท ความหมายของชื่อ กฎที่เป็นนิรันดร์ จุดมุ่งหมายสูงสุด โมกษะ ศาสนสถาน เทวาลัย นิกายแบ่งออกเป็นสี่นิกายใหญ่ ๆ คือ นิกายพรหม นิกายไวษณพ นิกายไศวะ และนิกายศักติ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ